วรรณ ทิณบุตรค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องการใส่โมเดล 3D ค่ะ
ใส่โมเดล 3D โอเคเริ่มกันเลยครับผม
เข้าไปที่โคมค่ะ
ไปที่โคม
แล้วก็เข้าไปที่ Google ค่ะ
ค้นคำว่า
เข้าไป ค้นหาคำว่า free model 3D ค่ะ
free 3D model มั้ง
ค่ะ free model 3D
free 3D model free 3D.com โอเคจากนั้น
เข้าไปที่ FBX ค่ะ
FX คืออะไรครับ
FBX Model ค่ะ เป็นนามสกุลของโมเดล
คืออะไร
3D ค่ะ
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ได้คือ OBJ ใช่ไหมตัวที่ 5โอเค
ใช่ค่ะ
จากนั้น
โมเดลที่ขึ้นอย่างนี้จะเป็นแบบฟรีค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบเสียตังค่ะ
อ๋อ เอาเมาส์จิ้มเลยครับไม่ใช่เอามือจิ้ม โอเค
กดคลิกเข้าไปที่นาธานค่ะ
ปึ๊บ นาธานเนาะ
กดดาวน์โหลดค่ะ
ดาวน์โหลด
ให้
ตอนนี้เราเลือกไงครับเนี่ย
เลือกเป็นไฟล์แบบ FBX ค่ะแบบนี้
ดูตรงไหนครับดูตรงไหน
ดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้
อ๋อถ้าเมาส์จิ้มไม่ใช่มือจิ้มโอเค โอเคปึ๊บ คลิกดาวน์โหลด
ค่ะ
มุมดาวน์โหลดจะอยู่มุมบนด้านขวาเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ไปที่ Spatial ค่ะ
สปาเทียน
กดบวกค่ะ
กดบวก
ใช่ค่ะ กดอัปโหลดค่ะ
กดอัปโหลด
เลือกจากอุปกรณ์ค่ะ
เลือกจากอุปกรณ์
กดไฟล์ตรงนี้ค่ะ นาธาน
นาธาน
ใช่ค่ะ
Animate โอเค
ก็เปิดค่ะ
เปิด
ก็กำลังอัพ
กำลังอัปโหลดอันนี้ทดลองอัพมาแล้วใช่ไหมนาธาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากอัปโหลดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเคนี่กำลังประมวลผลอยู่
ใช่ค่ะ
ตอนนาธานในเมื่อยนะเดินทั้งวันจ้ะ นั่น นาธานนี่เป็นยักษ์ยังไงตัวใหญ่จัง
เป็นคนค่ะ
เอาทำไมไม่มา
เน็ตช้า
เน็ตช้า กล่องอะไรครับนั่น
อันนี้ค่ะ นาธาน
นาธานเอานาธานทำไมอยู่ในกล่องอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นโมเดล 3D ค่ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นรูปคนนี่ค่ะ
เฮ้ย ทำไงต่อครับตอนนี้
อันนี้คือขยายค่ะ
ขยาย
หมุน
ถ้าอยากได้ยักษ์นาธาน
ก็เพิ่มขยายสุด
นี่ยักษ์นาธาน ถ้าอยากได้คนแคะนาธาน
ก็ ลดลงค่ะ
คนแคะนาธานโอเค เราชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบแบบยักษ์ค่ะครู
ยักษ์โอเคลองจัดวางนี้แกน x แกน y แกน z ปรับยังไงครับด้านขวาเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ขยับ
คืออธิบายที่อธิบายว่าปรับยังไง
ปรับอย่างนี้ค่ะ
ปรับอย่างนี้คืออะไรครับพูดต้องอธิบาย
อันนี้คือการขยับซ้ายขยับขวาค่ะครู เลื่อนอย่างนี้ค่ะ
นั่น
ส่วนอันนี้จะเป็นการหมุนค่ะ
หมุนโอเคไม่อยากเห็นหน้านาธานน่ะหันหน้ามาทางครูดิ
หมุน เดินค่ะ เดินก่อน
หันหน้านาธาน
หน้านาธาน
โอเค
หมุน นี่ค่ะ
ต้องลองปรับดูนะ แล้ว
นี่ค่ะครูนาธานเห็นหน้าได้ยังคะ
ทำ ครับโอเคทำสำเนาได้ไหม ทำหลายๆตัว ได้ไหม
ไม่ทำได้ค่ะ
ทำไงครับทำสำเนา จำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจำอยู่ค่ะแป๊บนึง
นี่ เลื่อนลงมาดูข้างล่างครับเมนูข้างล่างตัวที่6
อันนี้ใช่ไหมคะ
คลิกที่ตรงนาธานก่อนคลิกตรงนาธานคลิก object กับนาธานก่อน
คลิกตรงนะ คลิกตรงนาธานนะคะ
โอเคคลิกที่เป็น object ก่อนเราเลือกเมนูข้างล่างตัวที่6ครับตัวที่6ข้างล่าง
6
ไม่จากซ้ายจากซ้ายนับมา
1 2 3 4 5 6
เห็นไหมครับมันบอกว่าอะไรตัวที่6ไม่ใช่ตัว
อันนี้ค่ะทำซ้ำค่ะ
ทำซ้ำนั่นแหละ duplicate เราเรียกว่าการทำซ้ำเห็นไหม
ค่ะ
ว่าที่ทำนาธานออกไป2ตัว ทำซ้ำ
ทำอีกค่ะ
โอเคหมดยังเธอ
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวยังไม่ล็อกเลยนาธานอ่ะ ถ้าอยากไม่ให้คนเข้าไปในห้องเราไปเลื่อนโมเดลเราทำไง ทำไงครับ ล็อกวิธีล็อก object ทำไงครับ ตายแล้วตายแล้วไม่ใช่ของเรานี่ครับของเราต้องโมเดลเราต้องล็อกเอง คลิกที่นาธานครับคนตัวที่จะล็อก ปุ๊บเห็นไหมมันเกิดไฮไลท์ปุ๊บเราคลิกที่ลูกกุญแจครับโอเคนี่คือการล็อก
นี่ค่ะ ล็อก
3D โมเดลของเราหมดยังเด้อ
หมดแล้วค่ะครู
โอเคหมดแล้วทำไงครับ
ขอบคุณค่ะ
ปาไป5 นาทีก็เดียว
เอาครูก็ไม่อ่าน ครูก็อยู่ส